สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตูนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตูนก็มาพร้อมกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ HONDA Jazz นะคะ GK หนึ่งจุดห้า RS Auto นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เป็นไงคะ น้องสวยมากวิ่งไม่น้อยมากนะคะ เพียงแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ค่ะ มาเริ่มจากที่ไฟก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะของน้องนะคะ ไฟนะคะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะคะ นี่สวยงามนะคะ ใหม่กริบนะคะ นี่แล้วก็ส่วนตัวกระชังของเขานะคะ ตัวน้องคันนี้นะคะ ก็มาแบบในรูปโฉมของ Minor Change นะคะ มีตัวโลโก้ Honda ตัวใหญ่ ๆ ให้เลยตรงนี้นะคะ แถมนะคะมีตัวสัญลักษณ์นะคะของ อาร์ เอส ให้ด้วยนะคะ นี่บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตของน้องนะคะ เป็นแบบ built-in นะคะ ซึ่งมาจากโรงงานเลยค่ะ สวยงามนะคะคันนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะตัวล้อนะคะเป็นล้อเดิมนะคะแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะล้อนะคะยางปี สองพันยี่สิบสาม วิ่งกันไปยาวๆ ห้า ปีได้เลยค่ะลูกค้าขาดอกยางทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสเกิร์ตนะคะรอบคันนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ ส่วนตัวไฟนะคะเป็นสีดำเงาๆแบบนี้มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยค่ะ ส่วนตัวจับนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถให้นะคะ แล้วก็มีกันสาดให้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันมาค่ะมาดูข้างในกันบ้างนะคะ นี่พวงกุญแจนะคะมาด้วยแบบสองดอกนะคะพวงพวงกุญแจนะคะเป็นแบบ multi selector แล้วนะคะ แล้วก็ระบบสตาร์ทนะคะเป็นแบบ push start ให้นะคะ แล้วก็ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ทุกคนค่ะสามารถลดเสียงฟังเสียงนะคะ ได้ในตัวพวงมาลัยเลยนะคะ รับสายเข้านะคะ โทรเข้าโทรออกและก็วางสายได้นะคะ ตัวนี้นะ ภายในนะคะของน้องนะคะ ก็ตัวคอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะของน้องนะ แล้วก็หน้าจอนะคะเป็นแบบสัมผัสหรือ touch screen ได้นะคะ โทรเข้าโทรออกวางสายได้นะคะ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็ Bluetooth ได้ด้วยนะคะ นี่สวยงาม แล้วก็ส่วนตัวแอร์นะคะ ปรับได้ถึงเจ็ดระดับเลยทีเดียวนี่สวยงามมากค่ะนี่ค่ะเบาะเนาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆเท่ๆทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างว่าสวยงามแค่ไหนนะคะนี่ก็คือฝั่งของผู้โดยสารแล้วนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ นี่สวยๆเท่ๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะนั่งสบายมากๆเลยนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ข้างหลังของน้องนะคะ ตัวเสาอากาศจะเป็นรูปทรงของครีบฉลามมาให้นะคะ แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ของน้องสวยงาม แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดสองจุดนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ดูด้านหลังกันบ้างค่ะ อ่าข้างในนะคะของน้องก็สามารถเก็บสัมภาระได้ในระดับหนึ่งเลยน้ำก็ไม่เยอะมากนะคะ ทุกคนค่ะแต่ก็พอเก็บได้นะ แล้วก็นี่เลยมียางอะไหล่ให้พร้อมนะคะ นี่ อันนี้นะตูนไม่แน่ใจนะยางอะไหล่อยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้เป็นพวกเอ่อมะลงแม่แรงอุ้ยอุ้ยขอโทษทีนี่นะคะ ยางอะไหล่มีพร้อม ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องของน้องนะคะ ขนาดนะคะ พันห้าร้อย ซีซีนะคะ สิบเจ็ด แรงม้านะคะ ของน้องนะไม่เคยติดแก๊สเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันเบนซินด้วยนะคะ รูปโฉมนะคะ ของน้องบอกเลยว่าสวยงามและก็เท่มากๆนะคะใครที่สนใจตัวน้อง HONDA Jazz คันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อเราได้นะคะ ที่ไพสาลีเจริญยนต์หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด เบอร์ตูนเองนะคะ ถ้ายังไงฝากกดติดตามด้วยค่ะ